สบายดีพี่น้องมาทุกคนทุกคนมากิน อีหยังบอเต้มันซื้อมาพี่น้อง อ้อห่วงไข่ปะ มาพี่น้องตำหมักแตง ปิ้งหมูเลยพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกัน สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
กินลูกกินข้าว
กินข้าวแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดี มาพี่น้องกินข้าวเป็น
ออโต้นอนนะพี่น้องเด้อ กลับมาเพิ่นตอบ
คือเงียบ ไปอยู่บ้านบ่
เริ่มแล้วว่าเจ้า
พอดีเธอน้องน้องหมูเกินเดือดเลย ไข่ในท้องแม่นะ
ตอนแรกว่ามาหาแค่หาว่าเนี่ย
ก็นี่ปะ
เผอิญบอนบอตอนแรกวานเนี่ย ลุ่มมืดแล้วล่ะ
จังโมง
ลุ่มมืดจากโมง
โอ้
เผอิญบอน เบิ่งดูหมามันเห่าทั้งมันมันเห่าสิรักบ่วะ เบิ่งรถติดรถจักรรถขี่รถไป
อืม ปีใหม่มัน จอบหลักจอบทั้งคอยอยู่ใช้ถูกไหม
เจ้าก็อยู่พุ่น โอ้มันโตเอามาโต้หรอก
มันสิบ่ลักนะกลางเว็นมันสิลักประมาณสองสามโมง
จะรุ่มมืดนะ คือเข้าเจ็ดโมงอ่ะ หกโมงเจ็ดโมงยัง
มันผมว่าเขาที่ปีใหม่เนี่ย เริ่มรู้จอบ เหมือนรัดเรา มันก็หาเงินคือกัน หาเงินทางผิดๆคือหลักของหมู่
ได้แล้วเนี่ยว่างนั้น
คืออยู่สวรรค์เขาจับได้โอ้
เขาเตะมันก็น่วมหมด
อืม เตะน่วม เบิ่งเบิ่งคือคนสิมีล่ะยันลิ้นก็ มีหลายอย่างก็ หันโตมาเป็นขี้ลัก
เอาติ๊บข้าวใหญ่ไปพุ่นไปมากีดไป
ไม่กิน
อืม
ทางลาวพี่น้องเป็นแบบนั้นพี่น้องถ้าเป็นขี้ลัก
ได้แล้วลูกได้แล้ว
คันว่าเขาจับได้เขาสิตีก่อนพี่น้อง เขาสิตีจนน่วมพุ่นแหละจนหลาบพุ่นแหละเจ้าอดได้ก็อด เขาบ่จับส่งซื่อๆ จนกว่าตำรวจมาพุ่นแหละ เอามามาทันกัน
ไทยคือกันเหรอ
แม่นบ่คือกันน่ะบ่
เอา
เจอสารเตี้ยก่อนครับของบ้านเรา
เป็นเงินคนหาหลักหันหลักเนี่ยคือเขาซ่อมนะพี่น้อง บางคนก็บ่ซ่อมแล้วแต่
คนก็ อืม ผู้ใจดีเนี่ย
แล้วแต่เจ้าของบ้านใจดี ใจดีก็มีแต่จับมัดไว้ซื่อ คือผู้ใจให้เขาก็ซ่อม
เขาเบิ่งเลยนะ อันนี้เขาออกข่าวเลย อยู่ไทยเนาะ จับขี้ลักจับขี้ลักได้ เอาเงินให้นำว่ะ นี่เฉยว่ะ อยู่ไทยดอกเดี๋ยวมันเอาลง มึงออกมามึงอย่าเฮ็ดอีกว่ะบ่เอาเงินให้มึงกินข้าวมึงไปอยู่ว่ะ ในคลิปหลายปีก่อน เบิ่ง คือผู้ดีเนาะดีเลย สั่งสอนก่อนนะแล้วเอาเงินให้
เล่นสงกรานต์นี่คือกัน ถืกบ่อนดีก็ดีนะพี่น้องเนาะถืกบ่อนบ่ดีก็เจ็บโตคือเมื่อวานนี่แหละ น้องคิงเพิ่นไปอันเอารถกับอันป้าป้าคันเนาะป้าคันมาเพิ่นมา แล้วไปเอารถอยู่บ้านเลา ไปในทางอัน กลายบ้านแกงแฮดไป มันจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่หนึ่ง ยัดหมักขี้หินใส่พี่น้องใส่หมักปุ้ง ยัดใส่หมักปุ้งอันปุ้งอันแล้วก็ แกล้งใส่กระเจ้า สาวนะขี่ไปกับลูกเรา ลูกเรานั่น สิน้อยกว่าน้องบอลหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถึงหัวเรา หัวเราแตกรถเราก็ล้มพากันยืนเบิ่งเซยพากันยืนเบิ่งแล้วก็พากันหัวขวัญอีก
อืม
นางคิงก็ถือกระเจ้าหดสีใส่ แดงหมดขาสีแดงเอาอันนั้นเอาสีใส่ เขาจอดรถลงไปดาวอ่ะโอเคว่ะ
มันบ่ใกล้แถวนี่เอาตำรวจไปที่รถ พวก น้อยนี่แบบ บ่ดีเนี่ยบอกกับว่า
มันพากันไปซอยเลย คือไปเอารถจักรขึ้นซอย
อืม บ่กลับมากำลังบ่ให้มันสลาใจแล้วเอาตำรวจมาเฮ็ดมันโลดไม้หัวหมดน่ะ
ถึกหัวแตกเลย
มันใกล้เนาะเขาเอาไปกับจักลักบ่จัง แจ้งเขตแจ้งหยังเขาเฮ็ดแล้วงาบอยู่แล้ว น้อยใหญ่ก็บ่ทนแล้ว
บ่แม่นเด็กน้อยเด้อพี่น้องผู้ใหญ่ บ่แม่นแบบเอิ้นเขาว่าเต้ออะกินกันเนาะ ก็มีเด็กน้อยลูกเต้านั่นละ อยู่นำ หน้าที่เฮ็ดรถจักรรดน้ำรถจักรเขาล้มหน้าที่สิซอยอะนะซอยลาว เอารถจักรเอาหยังขึ้นจนเราพากันยืนเบิ่งพากันหัวเซย สะใจบ่หรือแนวใดถูกผู้ดีถูกผู้วันนิสัย บ่ดีพี่น้องเอ้ย
คือผู้อันตัวผัวเอาตัวล่มหั้นน่ะไปแจ้งตำรวจแจ้งเขตมาโลดได้ไม้หัวเขาไม้อันนั้นโลดคันบ่มันบ่น้อยแน่นะ หัวนะ มันเคยเฮ็ดแบบนี้บ่มีคนเฮ็ดบ่นะคนบ่หมายบ่จับมันน่ะมันน่ะสลาใจ คือพ่อแม่ก็ต้องเบิ่งแหละลูกเจ้าของเนาะ สงกรานต์มันก็ได้ตักเตือนแหละเออไปเฮ็ดอันนี้ ไปลิ้นลิ้นในเรือนเจ้าของมันบ่รดน้ำเจ้าของมันก็ได้เห็นแหละลูกหลานตัวเฮ็ดหยัง ยังบ่จบบ่ถูก
ก็ค่อยๆ หดก็ค่อยๆหด
สิคล้ายแบบว่านะ ข้อย ดึกใส่แล้วข้อยมันอันเขาเจ็บมันสิคือสิม่วนหั้นนะแบบแบบ ได้อันเฮ็ดก็ล้มมันหยังประมาณน่ะ
น้ำบอลคือกันคันไปหดน้ำนำเอ้ยทองค่ะ ขอยขอหดแหน่เด้อน้าบ่าวน้าสาวก็เว้าไปนั่นบ่ลูกมันสิ อืมบ่ได้ได
รถก็แล่นไวเลย
ขอหดเพิ่นคอยหดคันรถได้แล่นไวก็ปล่อยเพิ่นไปถ้าเพิ่นจอดในหดแล้วเราจึงหดเพิ่นบ่จอดในหดแล้วบ่ต้องไปสาดใส่นี่บ่ลูก ย้าน รถมันลื่นเนี่ยล้มนะ
เอ้าเบิ่งคลิปอะไรต่างประเทศบ่ อยู่พม่าหรือประมาณแหละ อันรถขี่ไวๆเนาะรถจากไปบัดนี้มันเข้าหน้าบัดนี้ซุยไปใช้แล้วรถรถใหญ่สวนกันนะตาตัวคนเบิ่งคลิปบางนาวแต่อย่างเงี้ย ตั้มรถวะน้ำมันมันเลยนะ เดี๋ยวมันถึงหน้าเด้แต่ว่ารถ
เออรถนะโหขับไปไวแบบนี้
รถมันสวนกัน
ยาก
อุบัติเหตุพี่น้อง ทางชาติมันก็ยังเจ็บ
ว่างขอสวรรค์พากันไปชมมาหญ้าพี่น้อง หญ้าน้องบอลแน่ไปชมมาเรา เลือกทางนี้ก่อน กินข้าวแล้วจะไปอันนั้น ซื้อหมักชมปล่อยมาจี
ไปมันก็ค่อย อิ่มเลย
ปกติแม่เก้าบ่
กิน
บ่แม่
น้องบอลนี่ก็ พาเข้าไปสู่สวรรค์เผื่อพี่น้องเลย ไปใช้กับหอบหน้าหอบหลังพี่น้องเอ้ยยาก ยี่ง้อ จักออโต้จักน้องบอล หอบหน้าหอบหลัง บ่คิดไปคิดมาบ่อยากไปไสอยากอยู่แต่ในเรือน ของบอลยังว่าใหญ่แล้วออโต้จิ เขาได้แอบแล้วก็ เสือกมันแหละ นอนแมบลงขี้ดินเลย โอเคเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องบ๊าย